สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
มาที่จังหวัดตราดครับ จากอ้อมกอดพ่อแม่สู่รั้วของชาติส่งทหารเกณฑ์ผลัดสองน้ำตาท่วมครับ นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับเดินทางมาเป็นประธานพิธีส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองเกินประจำ การผลัดที่สองทหารเรือจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองนายครับประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามที่บริเวณศาลาร้อยปีหน้าศาลากลางจังหวัดตราดครับโดยมีครอบครัวเดินทางมาส่งเป็นจำนวนมากโดยมีพันโทประสิทธิ์งามศรีผู้ช่วยศาสดีจังหวัดตราดเป็นผู้กล่าวรายงานเนื่องจากกระทรวงกลาโหมมีนโยบายให้มีการจัดกิจกรรมต้อนรับครอบครัวและญาติของทหารใหม่เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันสร้างความเชื่อมั่นกับครอบครัวและญาติทหารใหม่ให้รับทราบต่อสภาพความเป็นอยู่และระบบการฝึกทหารใหม่ของกองทัพเรือเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยระหว่างการฝึกสมาธิและสวัสดิการต่างๆของทหารใหม่ที่จะได้รับในระหว่างรับราชการเป็นทหารกองประจำการครับ
อยากให้เขาไป นั่นนิสัยเขา
ครับ
คืออยู่ก็เรา เอาแต่ใจ
อ่า
<laughs> อยากให้เขาไปอยู่
เขาเป็นทหารอะไรครับทหารเรือหรือทหาร
ฐานเรือค่ะ
เรือผัดผัดไหนครับ
ผัดสองค่ะ
ผัดสอง
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงลูกชายครับ
ให้เขาไปให้เขาอดทนให้เขารู้จักความลำบาก
ครับ
ให้ใหม่อยู่ก็แม่ก็ยังไม่รู้จักยังไม่โต
ครับ
อืม
ส่วนที่จังหวัดนครนายกวัดอุดมธานีครับพระอารามหลวงจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงอุดมธานีวิถีลุ่มแม่น้ำครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่บริเวณท่าน้ำวัดอุดมธานีพระครูปริยันติโพธิสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับเจ้าวาดวัดอุดมธานีพระอารามหลวงพร้อมคณะกรรมการวัดอุดมธานีจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงอุดมธานีวิถีลุ่มแม่น้ำครับโดยทางวัดได้จัดให้มีการแสดงดนตรีไทยแบบไทยเดิมนะครับรำวงย้อนยุคและลอยกระทงที่ท่าน้ำวัดอุดมธานีภายในบริเวณงานได้จัดให้มีแสงไฟที่ติดไว้ในซุ้มไก่ประดับติดไว้กับต้นไม้รอบบริเวณงานประชาชนให้ความสนใจมาลอยกระทงและยังได้ถ่ายภาพสวยๆนะครับจากวิวดีๆในบริเวณงานอีกด้วยครับ ส่วนที่จังหวัดสงขลาครับหนุ่มชาวสิงห์นครจังหวัดสงขลากับลูกสาวหวิดดับเสาไฟฟ้าล้มทับรถพังยับแต่คนรอดบาดเจ็บเล็กน้อยครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองสงขลารับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเสาไฟฟ้าล้นล้มทับรถยนต์บนถนนสายสงขลาระโนดในพื้นที่ตำบลเกาะยอนะครับจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยครับที่เกิดเหตุพบรถเก๋งป้ายทะเบียนขอไข่สฤษีสี่หกหกแปดสงขลาจอดอยู่กลางถนนฝั่งขาเข้าเมืองสงขลาสภาพรถมีเสาไฟฟ้าแรงสูงทับกลางลำตัวรถนะครับบริเวณหลังคารถยุบลงมาทะลุลงไปบริเวณเบาะด้านนั่งด้านซ้ายเศษกระจกแตกกระจายได้รับความเสียหายทั้งคันครับส่วนคนขับทราบชื่อภายหลังคือนายอนุชาติบุญมากเป็นชาวอำเภอสิงห์นครได้รับบาดเจ็บคอเคล็ดเล็กน้อยส่วนลูกสาวอายุประมาณสิบปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลสงขลาต่อก่อนไปหน้านี้นะครับนายนพดลผู้เห็นเหตุการณ์และช่วยนำคนออกจากรถส่งรถโรงพยาบาลเล่าว่ารถเก๋งคันดังกล่าวครับได้ขับมาตามหลังรถบรรทุกเทรลเลอร์มาเมื่อถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดเชื่อมสายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งพาดไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนครับโดยสายไฟฟ้าแรงสูงได้เกี่ยวเข้ากับตู้คอนเทนเนอร์ทำให้สายไฟอ่าสายไฟฟ้านั้นล้นลงมาทับรถเก๋งคันที่ขับตามหลังมาเสียหายครับโชคดีพ่อลูกรอดตายหวุดหวิดเพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ครับ คอเคล็ดคอเคล็ดนิดนึง ก็อาการไม่เป็นไรมากครับผมปลอดภัยแล้วตอนนี้ถึงโรงพยาบาลพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
จากคุณพี่ได้สอบถามเขาเข้ามาจากไหนครับพี่
อ่าเขามาจากสิงหานครครับมาจากสิงหานครเพื่อไปซื้อข้าวกับลูกที่สงขลา แล้วก็เนี่ยพอมาปุ๊บตามหลังเทรลเลอร์มาพอดีแล้วก็ล้มใส่ คือเทรลเลอร์เกี่ยวก่อนตอนแรกนะครับมันดึงสายไฟทั้งสองข้างเลย
อืม อ๋อรถรถเขาตามหลังอะพี่
ใช่ครับรถตามหลังครับผม
อืมพออยู่ๆตามหลังแล้วก็เทรลเลอร์เกี่ยวสายไฟ
อ่าครับผมแล้วรถเข้ามาพอดีแล้วก็เสาไฟฟ้าเอ็นล้มใส่พอดีเลยจังหวะพอดี
อื
ครับผม
ม
มาที่เขตอำเภอบางละมุงนะครับรวบหนุ่มรปภช่วยตัวเองหน้าประตูโรงเรียนอ้างเมาเหล้าขาวจนขาดสติครับ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพันตำรวจเอกพัฒนชัยพรหมพิบูลนะครับผู้กำกับการสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีครับได้นำกำลังชุดสืบสวนเข้าจับกุมตัวนายมารุตหรือทิวรุจิวงศ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัยในที่บ้านเลขที่หลังดังกล่าวพื้นที่หมู่สามตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับหลังก่อเหตุทำอนาจารโดยใช้อวัยวะเพศสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองอยู่บริเวณประตูทางเข้าโรงเรียนวัดสุกรีปัญญารามหมู่ที่แปดตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ จากการจับกุมสืบเนื่องจากช่วงเช้าวันที่ สามสิบ นะครับที่ผ่านมานายมารุตได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบริเวณโรงเรียนที่เกิดเหตุแล้วทำการใช้อวัยวะเพศมาสำเร็จความใคร่โชว์ครูและนักเรียนชาวบ้านละแวกดังกล่าวเห็นท่าไม่ดีจึงนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเพื่อเป็นหลักฐานและไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจครับ จากการสอบถามนายมารุตให้การอ้างว่าก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มเหล้าขาวจำนวนสี่ขวดจนเกิดอาการเมาไม้จนขาดสติและไปก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับทั้งนี้จึงอยากขอโทษกับสิ่งที่ทำขึ้นและให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่กลับไปทำเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งครับ มาที่คุณท็อปวราวุธเปิดจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาบนเกาะห้อง สูงสุดแห่งเดียวในอันดามันครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเดินทางมาเป็นประธานเปิดหอจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาบนเกาะห้องครับ ในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกครณี ตำบลเขาทอง อำเภอเมืองกระบี่ มีนายทีคาวุฒิศรีบุญรินทร์หัวหน้าอุทยานพร้อมเจ้าที่กรมอุทยานคอยต้อนรับครับ โดยจุดชมวิวดังกล่าวเป็นโครงการก่อสร้างของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ เก้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท มีเส้นทางตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสูงสุดรวม สองร้อยสามสิบเก้า เมตร มีบันไดรวม สี่ร้อยสิบเก้า ขั้นครับ ขึ้นไปยังความสูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร จัดเป็นหอชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่สูงที่สุด และมีแห่งเดียวในฝั่งอันดามันครับ โดยหอชมวิวดังกล่าวนั้นเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้าชมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้ที่ขึ้นไปเที่ยวชมไม่ต้องจ่ายค่าขึ้นหอชมวิว เนื่องจากรวมในค่าเช่าอุทยานเรียบร้อยแล้วครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ